สวัสดีจ้าครับ นี่คือการอัดรอบสองกูถ่ายไปแล้วแต่กูลืมกดอัด โอ้ยเย้ยเอ้ากูประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้พูดรอบที่สอง <laughs> กูประชุมเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอ่อคุยงานงานเรียบร้อยแล้วที่มึงเห็นก็คือเมาส์เมาส์สองอันนี่ภาพเมาส์สองอัน คือแม่งรุ่นเดียวกันด้วยประเด็นน่ะก็คืออันนี้กูซื้อต่อจากเพลินเว้ยแล้วกูเอามาใช้อยู่เป็นปีเลย แล้วทีนี้เหมือนไอ้กิ๊กๆทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมันติดเบิ้ลหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เลยยืมของเพลินมาใช้ก่อนเพราะมันรุ่นเดียวกันไม่ต้องเปลี่ยน position อะไรมาก แต่ตอนเนี้ยที่มึงเห็นมีสองเมาส์เนี่ยจริงๆแล้วกูมีมีทำไมก็ไม่รู้ มีเมาส์ที่เอาออกไปใช้ข้างนอก อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นอกจากจะไปตัดข้างนอกแล้วไม่ได้พกอันนี้ไปแบบลืมมากๆ แต่ว่ามันจะถูกติดกระเป๋าไว้อยู่ถูกติดกระเป๋าไว้เผื่อว่าลืมแต่สามารถออกไปตัดข้างนอกได้เมาส์ที่สองก็คือ Magic Mouse Magic Mouse เนี่ยแถมมาไอ้คอมเครื่องนี้แหละอืมซึ่งมันยอดเยี่ยมเลยนะกูรู้สึกว่ามันดีตรงที่มันสามารถขยับไปมาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน scroll ได้แบบยอดเยี่ยมอ่ะคือถ้ามันใช้อยู่ในระบบ Mac โอ เอส อ่ะมันจะดี คือตอนที่กูแบบลองหยิบมาใช้ตัดต่อตอนแรกๆ รวมถึงตอนนี้ด้วยมันโอเคนะ แต่ตอนเนี้ยกูเหมือนชินกับความเร็วแล้วก็น้ำหนักของอันนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาไอ้เมาส์อันนี้ที่กูใช้ซึ่งมันมีสองอันนะนะก็นั่นแหละก็ใช้งานได้ยอดเยี่ยมตามปกติ แต่กูอ่ะอยากได้เมาส์อันนี้ Logic ไอ้ Logitech เนี่ยไออีกรุ่นหนึ่งรุ่นอะไรวะ เอ็ม เอ็กซ์ สาม ป่ะรุ่นเนี้ยอืมซึ่งมันจะทำให้กูสามารถ scroll ซ้ายขวาได้แล้วก็ขึ้นลงได้เอาประมาณเนี้ยก็น่าจะเพียงพออีกอย่างหนึ่งมัน cross platform ก็คือใน Windows มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่เออเพราะฉะนั้นน่าสนใจที่จะเอาไปใช้อะนะก็ไม่รู้ยังไงวะ แต่ว่าอยากใช้จริงๆนะยังไม่ได้มีโอกาสจะซื้อเท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะว่าจะซื้อไหมอะไรช่วงไหนยังไงก็ตอนนี้มันยังยืมของเพลินมาแล้วใช้งานไม่ติดขัดอยู่ก็เพลินไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแต่ว่ากูซื้อให้เพลิน <laughs> อะไรของกูไม่รู้ โอ <sighs> เคเฮียเซ็งว่ะอัดไปแล้วรอบหนึ่งกันเนี่ยอ่ะไปเริ่มวันกันอ่าตอนนี้บ่ายนิดๆและกำลังจะลงไปกินข้าวร้านป้านะยังไม่รู้จะกินอะไรดีคืออยู่ๆกูก็เหมือนแบบมโนกลิ่นขึ้นมาเว้ยว่ากูอยากกินอะไรก็ไม่รู้สองเมนูแต่กูพยายามหาแล้วไอ้เชี่ยคิดไม่ออกแต่มันมีหมูแน่ๆหมูกรอบมีผักแน่ๆแต่แบบ ผัดผักบุ้งเหรอวะก็ไม่รู้ เฮ้ยเออผัดบุ้งหมูกรอบราดข้าวก็น่าสนใจนะแล้วก็ไข่เจียวเฮ้ยเอ้ยเมนูนี้ดีไปเดี๋ยวไปกินข้าวร้านป้ากัน กินเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาเห็นกูในมุมเดิมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออแล้วก็นี่กูแวะซื้อน้ำเซเว่นมาน้ำที่กูสั่งยังไม่มาส่งเลยกูสั่งวันไหนวะแต่กูจำได้ว่ารอบส่งเขาจะน่าจะเป็นวันอังคารนะหรือว่าวันพุธไม่แน่ใจ นั่นแหละแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาก็ก็อาจจะต้องซื้อน้ำกินอย่างนี้ไปอีกสักพักเออกูอะสั่งน้ำกินอย่างที่กูเคยบอกมึงใช่ไหม กูกินน้ำประมาณสิบเอ็ดแพ็คต่อเดือนเว้ย เอออันนี้แม่งสม่ำเสมอมากกูดูสถิติกูย้อนหลังค่อนข้างยอดเยี่ยมอ่ะกูถึงแล้วเดี๋ยวไปที่ห้องกูไม่แน่ใจว่ากูพูดเรื่องนี้กับมึงไปหรือยังนะไอ้เรื่องที่กูกินน้ำสิบเอ็ดแพ็คเนี่ยแล้วก็ต่อเดือนก็คือมันจะเฉลี่ยประมาณวันละสองลิตรหน่อยๆซึ่งในมุมมองกูมันก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวกูรู้สึกว่ากูอาจจะกินน้ำน้อยไปหน่อยหรือเปล่าวะกูควรจะกินเยอะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าขี้เกียจฉี่คือไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่ามันส่งผลต่อการเป็นนิ่วหรืออะไรในอนาคตหรือเปล่านะใครรู้ก็คอมเมนต์กันหน่อยคือถ้ากินน้ำน้อยเนี่ยกว่าที่มันควรจะกินแต่ว่ากูกินประมาณสองลิตรแล้วเนี่ยนะกูไม่รู้ว่าสองลิตรกูคือน้ำที่ควรจะกินหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวกูนั่ง research ดีกว่าแล้วเดี๋ยวกูมาบอกพวกมึงว่าวันหนึ่งกูควรกินน้ำเท่าไหร่เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมกูยาวแล้วไง จริงๆมันก็ยาวทุกวันแหละพวกมึงก็น่าจะเห็นนะแต่ว่าตอนนี้มันยาวจนมัดได้ละ ยอดเยี่ยมรู้สึกเท่รู้สึกว่าเป็นหนุ่มเซอร์เท่ๆ อ่ะเรื่องน้ำอ่ะกูไปดูมาให้มึงแล้วนะสรุปแล้วก็คือกูควรกินน้ำที่ สามจุดสาม ลิตรต่อวันซึ่งกูอาจจะกินน้อยไปแต่ปริมาณน้ำครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคิดจากไอ้นี่ได้เลยอาหารที่เรากินเท่ากับว่ากูอ่ะสามารถกินที่ประมาณวันละลิตรครึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรอ่ะประมาณนี้ได้ซึ่งสูตรการคำนวณน้ำเนี่ยก็คือเอาน้ำหนักตัวคูณ สองจุดสอง คูณ สิบห้า แล้วก็หารพันมึงก็จะได้ปริมาณน้ำเป็นลิตรที่มึงจะต้องกินต่อวันซึ่งอืมก็โอเคนะก็โอเคเท่ากับว่ากูอ่ะกินมากกว่าที่มันควรจะกินเพราะว่ากูกินอาหารอย่างอื่นด้วยซึ่งอาหารก็กินปริมาณเยอะนะนั่นแหละยอดเยี่ยมเลยไหมล่ะนี่ว่ามาบอกสูตรกันแล้วก็อย่าลืมนะไอ้หมูแดงเคยสอนไว้ว่าอย่ากินน้ำเยอะเกินไอ้เหี้ยแดงกินวันเป็นสิบสิบยี่สิบลิตรอะมันมีนะไอ้เหี้ยแดงเนี่ยกินน้ำหนักเป็นห่วงกันนะแต่ว่าตอนนี้มันโอเคขึ้นแล้วแหละโอเคเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อนี่แวะ research ให้ด้วย ตอนเย็นกูหลับไปนะตั้งแต่ตอนห้าโมงมั้งหลังเลิกงานอะห้าโมงกว่าแล้วกูก็แบบเพลียเพลียๆว่ะหลับปุ๊บตื่นอีกทีสองทุ่มแล้วเพิร์นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเพราะว่าเพิร์นอยู่โอใช่ไหมทำงานกูก็อ่ะเหรอแล้วก็มึนๆไม่รู้เย็นนี้แต่ว่าเดี๋ยวกูจะกินมาม่านะเย็นนี้เหมือนเดิมแล้วก็ร้อนอยากอาบน้ำซะหน่อยเดี๋ยวอาบน้ำกินมาม่าแล้วก็ ขึ้นไปดูงานอีกนิดนึงแล้วกันเหมือนงานตอนเย็นกูติดอะไรก็ไม่รู้แล้วกูก็ไม่ไหวแล้วง่วงเหนื่อยก็เลยลงไปนอนอะไรประมาณนี้แหละวันนี้แม่งคอนเทนต์คืออะไรวะเมื่อเช้ากูพูดอะไรไปวะกูลืมเดี๋ยวกูต้องไปนั่งดูนะวิดีโอที่กูพูดเนี่ยว่ากูพูดอะไรไปนี่กูพยายามนึกนะว่ากูคือปกติอะเวลากูถ่ายใช่ป่ะกูอะจะย้อนกลับไปเว้ยแล้วก็ดูว่าอ๋อพูดเรื่องอะไรแล้วก็พยายามจะทำให้มันเป็นธีมเดียวกันแต่วันนี้นี่กูฝืนกูฝืนกูพยายามนั่งนึก เราพูดเรื่องอะไรไปนะเราพูดเรื่องอะไรไปนะเราพูดเรื่องอะไรเนี่ยชั่วโมงนึงนะกูยังนึกไม่ออกก็เดี๋ยวกูไปย้อนดูแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีโอเคเดี๋ยวไปทำมาม่ากินด้วยหิว แต่ก็อยากทำกับข้าว เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะอาบน้ำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสรุป วันนี้กูคิดว่าคอนเทนต์ก็น่าจะเป็นเรื่องการคำนวณการกินน้ำของแต่ละบุคคลนะนะ ก็ประมาณนั้น ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีจ้าครับ